พลังงานที่ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นช่วง 3-4 เดือนนี้นะคะ ถ้าคุณคิดอยากจะลงทุนอะไรนะคะ ก็อย่าดึงเงินออมมาลงทุนนะคะ คุณควรที่จะแยกให้ชัดเจนนะคะ แยกกับการออมแล้วก็การลงทุนไว้ต่างหาก ถ้าเราเอาเงินที่เราออมไว้นะคะ เราเห็นว่ามันมีอยู่แล้ว เราจะเอาไปลงทุนไปทำอะไรนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าการลงทุนนั้นมันอาจจะไม่ใช่เสี่ยงหรอก แต่ว่ามันอาจจะแบบเหมือนกับว่าได้ไม่คุ้มอะค่ะ มันอาจจะกว่าจะได้ออกดอกออกผลมันอาจจะช้านะคะ ช่วงนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเงินที่มีเก็บอยู่แล้วก็เก็บคงคลังไว้นะคะ และเป็นการเพิ่มพลังในการลองหาบททดสอบในชีวิตที่อยากจะขยับขยายในแง่ของความมั่นคงในชีวิตดูซิว่าในช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายส่วนใดนะคะ ก็ถ้าเกิดคุณอยากจะขยับขยายหรือการลงทุนอะไรตอนนี้เรียกว่าอาจจะเป็นการลงทุน ถ้าอยากจะทำเองคนเดียวก็พอประมาณ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตอนนี้อยากจะแบบว่าอยากจะมีชีวิตที่สุขสบายขึ้น อยากจะมีการเงินการทองที่มันเพิ่มพูนมากขึ้น คุณอาจจะเป็นการจอยนะคะ อาจจะเป็นการจอยในการ ร่วม หุ้นร่วมทุนหรือร่วมเกี่ยวกับ คนที่เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่ ไว้ใจ เป็นเพื่อนที่เคยรู้จักกัน เคยกิน เคยดูแล เคยเที่ยว เคยสังสรรค์ เคยรู้สึกว่าในการที่ไปสังสรรค์นี้มันมีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีที่ไม่เอาเปรียบกันนะคะ ก็อาจจะเป็นการลงทุนร่วมแชร์กันก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่คิดอยากจะลงทุน อะไรบางอย่างให้มันงอกเงยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะแชร์ก็ได้ อาจจะแชร์ความรู้หรือแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วในแง่ของการที่จะแบบลงทุนก็จัดสรรปันส่วนกันให้ดีๆนะคะ มันจะเป็นการทำให้คุณลดภาวะความเสี่ยงในการที่จะทุ่มทุนในการนำเงินนี้ออกไปนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่า ความมั่นคงในชีวิตของคุณยังเป็นปึกแผ่นอยู่นะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่แบบว่าเข้ามาในคลิปนี้ แล้วช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าการเงินมันอาจจะไม่ได้สะพัดหรอก แต่คุณก็ยังพอมีเก็บมีรักษาไว้นะคะ ก็ปกป้องหวงแหนไว้นะคะ ถ้าอยากจะคิดทำอะไรนะคะ ก็อาจจะหาคนที่ไว้ใจได้ หรือในการร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใครนะคะ แล้วก็ไพ่ของ The Emperor เนี่ยมาให้เห็นนะคะว่า อีกไม่นานนะคะ ในแง่ของชีวิตของคุณมันจะเกิดความมั่นคงในระยะยาว เมื่อใดที่คุณใช้ชีวิตในช่วง 3-4 เดือนนี้ให้ปลอดภัยนะคะ มันจะเป็นการรอดพ้นเกี่ยวกับ ความที่แบบ การเงินการทองของคุณมันอาจจะมาเพียงน้อยนิด แต่เมื่อใดที่คุณแบบค่อยๆคิดค่อยๆกล้าที่จะเปิดในการลงทุนลงแรงอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ชีวิตอนาคตของคุณมันก้าวหน้าก้าวไกลได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Emperor เนี่ยจริงๆแล้วอนาคตไม่แน่นะ คุณอาจจะมี ใครบางคนที่เป็น ผู้ทรงอิทธิพลหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่มี power ประสบการณ์ที่มากพอเขาอาจจะมาสนับสนุนในแง่ของการเงินการทองคุณก็ได้นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้ไม่อดอยากแน่นอนนะคะไม่อดอยากแน่นอนก็ถือว่าให้คลิปเก็บรักษาไว้นะคะช่วงชีวิตที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็เรียกว่าคุณยังพอไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองความรู้สึก เพื่อนสนิทมิตรสหายก็ยัง ไม่ถึงกับแบบว่า แบบไร้กังวลนะคะนะก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณควรที่จะไตร่ตรองศึกษานะคะก่อนการลงทุนหรืออาจจะแบบอยู่นิ่งๆแล้วมันไม่เกิดผลก็อาจจะเป็นการเรียนรู้จากโลกภายนอกบ้างนะคะแล้วก็เข้าในแง่ของการ ทำบุญนะคะทำบุญกับคนที่สูงวัยก็ได้นะคะทำบุญกับคนที่สูงวัยนะคะก็จะเป็นการที่จะทำให้อายุ ของคุณสุขภาพของคุณจะดีแล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะก็จะเป็นการต่อยอดนะคะในแง่ของบุญกุศลที่คุณทำนะคะ